กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้พบกับผมนายอาร์มกับตอนพิเศษของรายการ StarCraft สอง เกมกากากฮะตอนนี้นะผมจะนำเสนอวิธีการ Six Pool ที่มีประสิทธิภาพฮะมีกฎของการ Six Pool ให้มีประสิทธิภาพไม่ยากเลยฮะ ชวนแม่งคุยครับนี่เลยฮะจากที่เห็นตัวอย่าง where you from where you from ถามมันไปออสเตรเลียถามมันไปเลยฮะจิงโจ้กระโดดสูงไหมจิงโจ้หน้าตาเป็นยังไงอยู่เมืองไหนน้ำประปาไหลแรงไหมแม่ชื่ออะไรถามมันไปให้หมดฮะตอนนี้มันก็จะเริ่มงงครับแล้วก็จะเริ่มงงแล้วก็ว้าวไปฮะชมมันเยอะๆฮะแล้วมันก็จะเริ่มผิด build order มันฮะเพราะมันต้องสละเวลานิ้วมืออันมีค่าของมันฮะออกมาเพื่อที่จะพิมพ์ตอบกับเราฮะ What about you ห้ามตอบเด็ดขาดฮะถ้าเกิดว่ามันถามว่าเรามาจากไหนฮะห้ามตอบเด็ดขาดว่าอยู่ประเทศไทยฮะให้ตอบว่าอูกันดาอูกันดาอันนี้อย่างเบนซ์ก็ตอบว่า ยู เอส เอ ไปฮะอย่าไปกลัวตอนนี้พอเราได้ที่ปุ๊บ pool six pool เราเสร็จปุ๊บ Zergling กับโดรนเราก็ออกมาแล้วฮะแค่นี้เองนะฮะตอนนี้นะฮะด้วยความที่มันฟังเรามากเกินไปฮะ pool ของมันเพิ่งจะเสร็จแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยกันไปฮะเรียบร้อยกันไปเลยนะฮะก็จบๆกันไปนะฮะสำหรับ six pool ฮะแค่นี้เองเห็นไหมฮะ step ง่ายๆครับชนะชนะด้วย six pool ที่ถามว่าที่ที่ที่เบนซ์มันทำอย่างนี้ได้เพราะอะไรมันเกรียนมาจนมันมันมันเข้าไปในสายเลือดนะฮะเกรียนจนเข้ามาในสายเลือดจนโดนมันด่า worst all in I have I have ever seen โอ้ all in ที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะเนี่ยก็ก็แย่สิก็เองตอบคำถามเราอยู่ไงนะก็เอ๊ะจะพูดอะไรลืมแล้วก็เป็นตอนสั้นๆนะรายการตอนนี้เพราะว่าเอ่อตอนแรกตั้งใจว่าจะออกอากาศทุกๆวันวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะฮะแต่ว่าก็อดใจรอไม่ไหวนะฮะก็เลยมาทำรายการตอนพิเศษเล็กๆนิดนึงก่อนนะฮะสำหรับรายการในวันจันทร์หน้านี้รับรองคุณภาพครับคือ สาม วี สาม นะฮะเอ่อแท็กติกกลยุทธ์เกรียนๆซึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะฮะในวันจันทร์นะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังจะพูดอะไรติดขัดไปหมดเลยฮะไปแล้วฮะไปแล้ว